ครับ รอบนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับ จัดเสื้อให้นะครับ ฟอร์มอัสสัมชัญนะครับ เบอร์ห้านะครับดาโดแพ็กโซนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับเสื้อสวยๆนะครับที่ ทำให้ คุณครูนะครับคณะครูนะครับโรงเรียนอัสสัมชัญเทคนิคนครพนมนะครับ ก็ ถือว่าเป็นที่ระลึกที่ระทึก นะครับ นะครับเป็นที่จดจำสำหรับ นะครับครอบครัว เอ ที เอส เอ็น นะครับ เสื้อสวยครับฟอร์มนี้สวยมากเลยครับผมชอบมากถูกใจเลยนะครับถูกใจใครหลายๆคนเลยนะครับเนื้อผ้าดีนะครับ นะครับ สำคัญมากที่ชื่อตรงข้างหลังนี่นะครับ ครับขอบคุณเสื้อสวยๆนะครับ ก็เห็นว่าลูกศิษย์ลูกหาเนาะ นะครับ ตุ๊บกันนะได้เสื้อฟอร์มสวยมากเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้มีผู้ สนับสนุนเป็นใครบ้างวะ ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่สวยนะครับที่สุดแล้วล่ะมั้งเนาะตั้งแต่ทำ เสื้อ โรงเรียนนะครับ อยู่ด้านนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ สำหรับใครที่สนใจนะครับ
ไม่มีแล้ว
ออเดอร์นะครับได้นะครับฟอร์มนี้นะครับ จ่ายเท่าไหร่มาเซอร์สองร้อยห้าสิบเหรอ
ไม่มีแล้ว
รวมส่งอ๋ออ๋ออันนี้
หมดแล้ว
limited edition นะครับก็คือไม่มีอีกแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นชุดที่ออกมาทั้งหมดกี่ตัวครับมาเซอร์
ร้อยสิบ
ทั้งหมดโอ้โหยอดร้อยสิบตัวนะครับทั้งหมดร้อยสิบตัวนะครับ นี่ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับไม่มีขายนะครับไม่ได้ทำเพิ่มด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ก็ อดทนรอหน่อยนะครับ นะครับ ถ้าได้ยอดที่ดีนะครับอาจจะทำเพิ่มก็ได้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ
ดีดีครับพี่เขาเด็กแอดมิน สนาม
โอ้บรรยากาศสนามกระคักเลยครับพี่น้องพูน่า แนะนำเลยครับสำหรับใครคิดว่าสนามอย่าถามนะครับว่าสนามน้อยคือใหญ่มาแล่นเบิ่ง หายใจบ่ทัน